โมเดลอิสรภาพทางการเงิน หก หลักสุขภาพการเงินที่ดี Money Fitness ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนเราตั้งแต่เกิดจนตาย ใครอยากมั่งคั่งอยากมีความสุขทางการเงินเพียงเริ่มต้นศึกษาพัฒนาไปทีละข้อ วันหนึ่งคุณก็จะถึงเป้าหมาย อิสรภาพทางการเงิน แบบที่ฝันไว้ครับ อิสรภาพทางการเงิน Money Freedom Model สุขภาพการเงินที่ดี Money Fitness คือการมีสภาวะทางการเงินที่เหมาะสมแก่การดำรงชีวิต เพียงพอและเป็นพื้นฐานสู่ความมั่งคั่งได้การจะมีสุขภาพการเงินที่ดี ต้องปฏิบัติดังนี้ หก พื้นฐาน การเงินสุขภาพดี หลักคิดและแนวทางปฏิบัติสำหรับบริหารการเงินส่วนบุคคล สภาพคล่องดี จุดเริ่มต้นที่สำคัญของสุขภาพการเงินดี บริหารการเงินให้มีเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ละเดือน ปลอดหนี้จน ไม่มีหนี้จน เป็นลาภอันประเสริฐรู้วิธีประเมินตนก่อนสร้างหนี้ก้อนใหญ่ และหลักการเคลียร์หนี้ออกจากบัญชี พร้อมชนความเสี่ยง เตรียมพร้อมรับมือกับเหตุไม่คาดฝัน รู้วิธีรับมือความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นมาทำลายความมั่นคงทางการเงิน มีเสบียงสำรอง ต่อให้ตกงานกระทันหันหรือเจอวิกฤต จนสูญเสียรายได้ชีวิตก็ไม่มีสะดุด แค่รู้วิธีเก็บเงินสำรองไว้อย่างน้อยหกเดือน สอดคล้องเกณฑ์ภาษี เลิกอยู่แบบหลอนสรรพากรเรียนรู้วิธีวางแผนภาษีและใช้สิทธิลดหย่อนต่างๆ ได้ถูกต้องและเกิดประโยชน์สูงสุด บั้นปลายมีทุนเกษียณ ไม่ว่าจะฝันอะไรไว้ในบั้นปลายชีวิต ยังต้องใช้เงินเริ่มต้นวางเป้าหมายเงินเกษียณที่ตัวเองต้องการตั้งแต่วันนี้ และรู้วิธีลงมือให้เป้าหมายสำเร็จ